วันเวลามันจะผ่านไปไวเอาถ้าออกตนญาติโยมเข้าดาวในเดือนสุดท้ายของปี 2566 เนาะญาติโยมเดือนที่ 12แหละเด้ญาติโยมเนาะ ขณะปัจจุบันกำลังนั่งเว้านี่ก็เบิ่งที่ละวันที่ 4 เดือนธันวาคมแหละญาติโยมเนาะมันไปไวอีหลีเด้ต้องทบทวนชีวิตเด้อญาติโยมทุกผู้ทุกคน เอาเฮ็ดเอาทำอีหยัง ที่มันดีๆงามๆไว้บ่กับชีวิตของเฮาจังซี่ล่ะวันเวลามันผ่านพ้นไปไวแท้ๆจังซี่นะ เวลามันก็กลืนกินชีวิตของพวกเฮาไปนำจังซั่นนะเฮ็ดจังใด เฮาสิฮู้จักในการบริหารจัดการฮู้จักในการทบทวนเกี่ยวกับเรื่องชีวิตแล้วล่ะเดือนที่ 12ของปี 2566ล่ะเดี๋ยวจังไงก็ว่าปี 2567 มาฮอดมาถึงเนี่ยท่านเจ้าคุณก็ส่วนออกตนญาติโยมเข้าดาว เข้าดาวไปนับเวลาเนาะโอ้ยจังแม่นคักเด้บ่ฮอดเดือนเด้อเนี่ยญาติโยมมันกลืนกินชีวิตเข้าไปอีหลีเด้เวลาและวารีมิได้มีจะคอยใครเรือเมล์และรถไฟก็ต้องไป ตามเวลาจังซั่นล่ะเฮ็ดจังไดล่ะเนี่ยชีวิตของฆราวาสญาติโยมก็เป็นเรื่องของญาติของโยมชีวิตของพระสงฆ์องค์เจ้าก็เอา อยู่ตามพระสงฆ์องค์เจ้าไป มีเวียกมีงานหน้าที่อีหยังพากันเฮ็ดพากันทำเอาจังซั่นล่ะเนาะอย่างออกตนญาติโยมจังซี่ละ ผู้ครองบ้านครองเฮือนเนาะพระพุทธเจ้าเพิ่นก็บอกในเรื่องคุณธรรมไว้ว่าชีวิตเฮาเนี่ยถ้าแม่นมันมีสัจจะความจริงถ้าแม่นมันมีธรรมะความฝึกตนมันมีขันติความอดทนมีจาคะความเสียสละ มันก็ย่อมประสบความสำเร็จในชีวิตแม่นบ่ล่ะญาติโยมเมื่อยังอยู่ในโลกก็มีความสุขได้ละจากโลกไป มันก็บ่มีอีหยังที่สิต้องไปห่วงไปกังวลแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าเฮาได้สร้างคุณงามความดีไว้จิตใจของเฮามันผ่องแผ้วผ่องใสแจ้งสละ จิตเตอสังกิริเถสุกติปาติกังขาเมื่อจิตบ่เศร้าหมองคือมันผ่องใสจะเป็นอันหวังได้ว่าย่อมไปสู่สุคติแม่นบ่เห็นบ่ล่ะมันอยู่ที่คุณงามความดีเฮาแล้วบาดนี้เนาะญาติโยมให้เฮามีสัจจะ สัจจะแต่คือให้ยึดมั่นในความมี เป็นคนที่เอิ้นว่าสัจจะจังซั่นนะ จริงจังจริงใจจริงวาจาแล้วมันอยู่ที่ความจริงนะ แต่แม่นว่าเฮามีความจริงแล้ว มันก็มีความสุขได้แม่นบ่จริงจัง จริงใจจริงวาจาคนมีสัจจะก็ย่อมเป็นคนจริงจังเฮ็ดจริงหยังเฮ็ดจริงจนกระทั่งประสบความสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาคนมีสัจจะ เป็นคนจริงใจต่อผู้อื่นเป็นคนจริงวาจาก็คือรักษาคำมั่นสัญญาไว้ยิ่งด้วยชีวิตอย่างตลาความสำเร็จของชีวิตของแต่ละผู้แต่ละคนเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็มาจากความจริงเนี่ยล่ะเฮ็ดอีหยังเฮ็ดจริงญาติโยมสุโขโสคน ทำอะไรทำจริง มีความจริงแล้วมันก็ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจแม่นบ่ล่ะญาติโยมคนเรานี่เสียเงินจนหมดยังหาไม่ได้ แต่ว่าเสียชื่อเสียงแล้วโอ้ต้องแม่บ่ได้เด้ญาติโยมสุโขโสคน เสียเงินจนหมดยังหาไม่ได้เด้แต่ว่าแต่ชื่อเสียงมันเสีย บ่ได้เด้ญาติโยมเพราะฉะนั้นต้องรักษา ชื่อเสียงต้องรักษาสัจจะความเป็นจริงไว้จังซั่นล่ะสัจเจนะจิตติงปัปโปติบุคคลย่อมได้รับเกียรติก็เพราะสัจจะเห็นบ่ล่ะความจริงเนี่ยอย่าให้มันเสียหูเสียห้อยเด้ถ้าแม่นว่ามันเสียสัจจะ เฮามีสัจจะแล้ว มันรักษากระตนกระโตของเฮาไว้ได้หั่นนะ ธรรมะก็คือการฝึกตนเป็นอย่างไรล่ะ365วันญาติโยมเนาะเนี่ยมันผ่านไป300กว่ามื้อแล้วเด้เหลืออีกบ่จักมื้อเนี่ย บ่กี่มื้อเนี่ยเป็นอย่างไรล่ะเฮาฝึกเจ้าของบ่ ฝึกอยู่ตลอดเด้อย่าสุไปประมาทเด้ อย่าสุไปว่าโอ้ยเจ้าของมีความรู้ความสามารถที่หยังต่างๆแล้วบ่ฝึกบ่หัดบ่ได้เด้ต้องฝึกตลอดการฝึกตนการพัฒนาตนเองให้มันพร้อม พร้อมในการที่สิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอายุหลายก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบคนอายุหลายแม่นบ่เฮาก็ต้องมีความพร้อมคือกัน มีนักปราชญ์ชาวจีนผู้หนึ่ง ชื่อว่าท่านขงจื้อเนี่ยล่ะท่านขงจื้อเราเนี่ย เราบอกว่าอย่าห่วงว่าคนบ่ฮู้ว่าท่านเก่งหรือว่ามีความสามารถหรือบ่แต่ว่าจงห่วงว่าจักมื้อหนึ่งเมื่อคนยกย่องท่านหรือว่าให้ตำแหน่งแก่ท่านท่านมีความเก่งหรือว่าความสามารถสมกับที่คนเขายกย่องท่านหรือว่าให้ตำแหน่งแก่ท่านหรือบ่จังซั่นนะเห็นบ่ล่ะญาติโยมนี่ล่ะคือความฝึกตนเฮาต้องฝึกหัด ตำแหน่งหน้าที่เนี่ย มันมีเนี่ยก็ต้องรู้จักในการใส่ความสามารถให้มันเป็น บางผู้บางคนโอ้อยากให้แต่หมู่ย่อย่องบ่ได้เด้เจ้าของเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกบ่เป็นก็มีคือกัน อย่าห่วงว่าคนไม่รู้ว่าท่านเก่งหรือมีความสามารถหรือไม่ แต่จงห่วงว่าจักมื้อหนึ่งเมื่อคนยกย่องท่านหรือว่าให้ตำแหน่งแก่ท่านท่านมีความเก่งหรือว่าความสามารถสมกับที่คนยกย่องท่านหรือว่าให้ตำแหน่งแก่ท่านหรือบ่จังซั่น เห็นบ่ล่ะญาติโยมนี่ล่ะต้องฝึกเด้ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องฝึก ฝึกฝนอบรม เจ้าของอยู่ตลอดเวลาเด้ เขาจึงมีการประชุมสัมมนามีการอบรมอีหยังตลอดจังซั่นได้สิมีตำแหน่งสูงปานใดมันก็ต้องอบรมต้องพัฒนา ต้อง ฝึก เจ้าของอยู่ตลอดเด้ถ้าบ่ฝึกมันบ่ได้เด้ ต้องฝึก ประการต่อมาบัดนี้ ความอดทนเขามันมีบ่เมื่อวานนี่ก็เว้าสู่ฟังอยู่ความอดทนก็ได้ทนลำบากทนตรากตรำทนเจ็บใจได้บ่ในโลกในสังคมนี่เว้ยอย่าสุไปหา คนมาชื่นชมท่านอย่างเดียวเด้คนตำหนิติติงท่านก็มี อย่าสุไปหาว่าโอ้ ต้องมีคนชื่นชมเฮาอย่างเดียวนี่บ่ได้ดอกญาติโยมสุผู้สุคน ไปหาหนวดเต่าเขากระต่ายยังสิหาได้ง่ายกว่าเด้งั้นนะ พอมันหาบ่ได้มันมีทั้งคนชมคนตำหนิติติงเฮาจังซั่นล่ะมันมีทั้งคนฮักคนซังแม่นบ่คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื้อจังซั่นล่ะมันมีทั้งความมักความชอบจังซั่นนะสิไปว่าโอ้ยเขาสิมักสิชอบเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยโอ้ยอย่าไปหาญาติโยมสุผู้สุคนเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีความอดทนไว้ ขอให้ทำดีไว้และก็ให้มีความอดทนจังซั่นล่ะบางผู้บางคนอดทนบ่ได้แต่อดทนบ่ได้ก็แย่แล้วต้องทนลำบากทนตรากตรำทนเจ็บใจแม่นบ่ทนลำบากก็คือ อดทนต่อทุกขเวทนาทางกายเนี่ยล่ะในยามเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ต้องทนคือกันเด้ ทนตรากตรำนี่ล่ะต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ต้องทำการทำงานนี่ล่ะบางผู้บางคนแต่คิดว่าเจ้าของสบายบ่แม่นได้ต้องทำการทำงานเด้เศรษฐีเขาก็ลำบากแบบเศรษฐีแม่นบ่คนจนก็ลำบากแบบคนจนมันก็ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจังซั่นล่ะต้องมุ่งมั่นฟันฝ่าไปจนกว่าสิได้สิ่งที่ปรารถนาจังซั่นล่ะ ทนลำบากทนตรากตรำทนเจ็บใจอดทนได้เมื่อถูกว่าร้ายหรือว่าถูกเอาเปรียบ โดยบ่ยอมแพ้แก่สถานการณ์ที่มันบีบคั้นเห็นบ่ล่ะบางเทื่อนี่เฮาก็ถูกเอารัดเอาเปรียบก็มีเด้ญาติโยมเนาะมันเนี่ยถูกว่าร้ายเนี่ยล่ะถูกกล่าวร้ายทั้งที่บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ทำบางเทื่อก็ถูกว่าร้ายกล่าวร้ายถูกเอารัดเอาเปรียบเห็นบ่ ต้องบ่ยอมแพ้แก่สถานการณ์ที่มันบีบคั้นเห็นบ่ ยิ่งเป็นใหญ่ตัวใดนี่กูยภาพเขาแห่งยิ่งจับเห็นบ่ล่ะเบิ่งที่ข่าวแต่ละมื้อเป็นใหญ่เป็นโตเฮ็ดอีหยังสิไปใส่เกิบสิไปใส่ถุงเท้าสิไปเว้าไปจาแสดงท่าทางกิริยาอีหยังกล้องมันจับเบิดหน้าตาเป็นจังได <laughs> มันจ้องจับปึ๊ดได้ซุมื้อเด้เห็นบ่ล่ะ นี่ล่ะต้องอดทนให้มันได้เด้ ต้องทนเจ็บใจให้มันได้ว่าซั่นไปถ้าบ่ทนเจ็บใจได้นี่ก็ไว้ ไปลุแก่อำนาจบ่ได้เด้ไปแสดงอาการยิ่งแสดงอาการเขาก็ยิ่งจับภาพออกมาแม่นบ่ล่ะญาติโยมสุโปโซกอนโอ้มันบ่แม่นธรรมดาเด้เนี่ยสังคมซุมื้อนี่โลกของเฮาซุมื้อเนี่ยมันเป็นโลก แห่งความ ที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันทันสมัยหมดมันแนมมันเห็นหมดอ่ะนะหูทิพตาทิพซุมื้อนี่เนาะหูทิพตาทิพก็คือมันเห็นเบิดอ่ะนะ มันได้ยินได้ฟังเบิดเพราะฉะนั้นนี่ความอดทนเนี่ยจำเป็นในยุคสมัยปัจจุบันต้องอดทนเนี่ยมันได้ขันติธรรมเนี่ยเอามาใส่หลายต้องใส่หลายญาติโยมสุปุสุคนความอดทนเนี่ยวายเมเทวะปุริโสยาวะอัฏฐสะนิปทาเกิดเป็นคนต้องพยายามอยู่ตลอดจนกว่ามันสิได้สิ่งที่ปรารถนานี่ล่ะเป้าหมายมันงดงามเมื่อเฮ็ดสำเร็จเพื่อบรรลุเป้าหมายบ่มีอีหยังสำคัญยิ่งไปกว่าความอดทนเด้ คนเฮาเนี่ยถ้าอยากไปฮอดเป้าหมายได้เนี่ยต้องอดทนบ่มีอีหยังสำคัญยิ่งไปกว่าความอดทน เนี่ยอดทนเนี่ยมันได้ญาติโยมเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนอีหยังคือกันเบิดทำการทำงานคือกันนะต้องอดทน อย่างท่านเจ้าคุณน่ะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแม้แต่มาเว้ามาจาสู่ญาติสู่โยมฟังนี่ก็ต้องอดทนคือกันเด้อดทนแต่ไว้บ่มีน้ำอดน้ำทนมันก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ลักษณะจังซี่บ่ได้แม่นบ่365มื้อเนี่ยต้องทำทุกวันทุกวัน <laughs> มันบ่แม่นของค่อยๆเด้ บ่แม่นเฮ็ดได้ง่ายเด้อญาติโยมสุโภโสกันถ้าไม่มีความภาคเพียรไม่มีความพยายามไม่มี ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาแล้วไอ้บ่ได้ดอกโดยเฉพาะความอดทนเนี่ยไม่มีอะไรสำคัญยิ่งไปกว่าความอดทนแก่นละอดทนเนี่ยมันได้ญาติโยมสุโภโสกัน ชีวิตของคนเนี่ยบางเทื่อมันก็โอ้แปลกคือกัน แต่ว่าถ้าแม่นว่าเฮาฮู้จัก ในการดำเนินชีวิตแม่นบ่ล่ะญาติโยมเฮาก็สามารถเอาโตของเฮาให้มันอยู่รอดปลอดภัยได้แต่ละในโลกตัวเมื่อเนี่ย เห็นบ่เพิ่นใส่คำกลอนเป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจเป็นการให้กำลังใจใครชอบใครชังช่างเถิดใครเชิดใครแช่งช่างเขาใครด่าใครเบื่อใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นเป็นพอเห็นบ่เมื่อถึงจุดหนึ่งก็ต้องเฮ็ดจังซี่เด้ ใครชอบใครชังช่างเถิดใครเชิดใครแช่งช่างเขาเนี่ยล่ะหรือว่าใครเชิดใครชูช่างเขา ใครเบื่อใครบ่นทนเอา ใจเราร่มเย็นเป็นพอเห็นบ่ล่ะญาติโยมมันอยู่ที่เฮาเด้อ เพื่อบรรลุเป้าหมายไม่มีอะไรสำคัญยิ่งไปกว่าความอดทนญาติโยมสุปุโสกัน บ่มีอีหยัง ที่สำคัญไปกว่าความอดทนและก็มีความเสียสละนี่อันนี้ก็คือความเสียสละนี่ชีวิตเฮาต้องมีความกล้าได้ความกล้าเสียกล้าเสี่ยงอีหยังต่างๆจังซี่ละถ้าเห็นว่าสิได้สุขที่ยิ่งใหญ่เพราะสละสุขเล็กน้อยบุคคลผู้มีปัญญาก็ควรสละสุขเล็กน้อยเพื่อสุขที่ยิ่งใหญ่เนี่ยล่ะ จาคะ คือให้มีความเสียสละให้หูจักในการให้หูจักในการแบ่งปันจังซั่นล่ะชีวิตของเฮาเนี่ยญาติโยมสุโปโสควัน เพิ่นบอกไว้ไปอยู่หม่องใดเฮาสิต้องซอยเฮ็ดหม่องนั่นให้มันเจริญเนี่ยจังซั่นล่ะ ไปอยู่หม่องใดก็ตามแต่ ให้คิดว่าเฮาสิต้องเฮ็ดหม่องนั่นให้มันเจริญว่าซั่นไป บ่แม่นว่า อยู่แบบเสยเตยเว้ยอยู่บ่ได้เด้ญาติโยมความเสียสละ เป็นสิ่งสำคัญพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้เกี่ยวกับเรื่องการให้เนี่ยโอ้ดีถ้าทั้งมิตตานิคันตติผู้ให้ย่อมผูกมิตรไว้ได้ถ้าทะมาโนปิโยโหติผู้ให้ก็ย่อมเป็นที่ฮักเพิ่นว่านี่ล่ะชีวิตของคนที่สิประสบความสำเร็จเนี่ยญาติโยมเด้อเอาสัจจะความจริงธรรมะความฝึกตนขันติความอดทนจาคะความเสียสละเนี่ยมันจึงสิประสบผลสำเร็จได้ในวิถีชีวิตของเฮาเนี่ย จึงว่าที่เว้าไว้ตอนต้นนั่นล่ะให้คอยอดคอยแง่นคอยแล่นคอยไป อย่าได้ถอยหลังกลับเตาขึ้นข้าข้านให้คอยตักคอยตอนสิเห็นตอนแกงปลาให้คอยวิทย์คอยสาอย่าสู่เศร้าว่างไว้ขั้นหับเป็นตายย่ำให้ทำกินเป่าฟังอย่าได้นั่งเข้าเมามั่วเว้าบ่ดีขั้นสิอ้ออมจำอย่าสิใส่น้ำหลายมันจักใสเจงเล่งสิบ่เป็นตาจำขั้นแม่นปั้นแล้วจำอย่าเฝ้าจุ่มลงเลิกมันจักเสียคำกินขาดค่าคำเขา เจ้าอย่าเฝ้าหีบห่อนให้คอยคอยเอาเย็นให้คอยบำเพ็ญเพี้ยนสืบแปลงดอกย่ามแค้นให้คอยคิดคอยแก้คอยแก้คอยดึงไป ให้คอยขุดคอยขนคอยค้นดอกคอยคำให้คอยทำการสร้างอย่าว่างใจคอยแลนให้คอยอดคอยแง่นมันสิได้ดอกตอนค่ำมันสิรวยขึ้นเมื่อรุ่นเห็นบ่ล่ะเพิ่นบอกเพิ่นเว้าเพิ่นว่าจึงตัดมันจะแม่นความเป็นได้ญาติโยมสมบูรณ์โสกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยให้หูจักในการบริหารจัดการจะตนจะโตหูจักในการดำเนินชีวิตหูจักในการประพฤติปฏิบัติจังซั่นล่ะถ้าแม่นว่าเฮาหูจักประพฤติปฏิบัติมันก็สามารถนำพาชีวิตของเฮาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมได้จังซั่นล่ะเนาะ อันนี้เนี่ยเป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้เนาะญาติโยมเนาะ ที่เพิ่นบอกว่าการประพฤติเป็นคนเปลือยก็ทำสัตว์ให้บริสุทธิ์ไม่ได้การเกล้าชฎาก็ไม่ได้การนอนเหนือเปลือกตมก็ไม่ได้การไม่กินข้าวก็ดีการนอนบนแผ่นดินก็ดีความเป็นผู้มีกายหมักหมมด้วยธุลีก็ดีความเพียรด้วยการนั่งกระยงก็ดีแต่ละอย่างหาทำสัตว์ผู้ยังไม่ล่วงสงสัยให้บริสุทธิ์ไม่ได้นี่แหละญาติโยมโสโปโซกันการห่านพัดการนอนเติ้งแผ่นดิน ธุลีที่หมักหมมอยู่ในสรีระโดยอาการคือจังกับสาบผ้าด้วยเปลือกตม ความเพียรที่ปาลบแล้วด้วยความเป็นผู้นั่งกายง พระพุทธเจ้าเป็นอธิบายไว้บอกว่าสัตว์ใดเข้าใจว่าเท่าที่บรรลุความบริสุทธิ์ก็คือการออกจากโลกด้วยการปฏิบัติจังที่พึงสมาทานประพฤติวัดอย่างใดอย่างหนึ่งในวัดมีการประพฤติเป็นคนเปลือยเป็นต้นเหล่านี้สัตว์นั้นพึงชื่อว่าเจริญความเห็นผิดและพึงเป็นผู้มีส่วนแห่งความลำบากโดยส่วนเดียวย้อนว่าวัดเหล่านั้น ที่สัตว์สมาทานดีแล้วย่อมยั่งสัตว์ที่ชื่อว่าผู้ยังบ่ล่วงความสงสัยเพราะความสงสัยอันมีวัตถุแปดอันตนยังบ่ก้าวล่วงแล้วให้บทจดบ่ได้นี่ล่ะออกสัญญาโยมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นก็สอนธรรมะ ให้ธรรมะ แก่ยาคู่ลูกนั่นล่ะว่านี่ล่ะการที่เจ้าเฮ็ดจังซี่เนี่ยไว้บ่ได้เฮ็ดให้เจ้านี่บรรลุพระอรหันต์ได้เด้อว่าซั่น การประพฤติเป็นคนเปลือยแต่เฮ็ดให้สัตว์บริสุทธิ์บ่ได้การเก้าสดาเก้ามวยผมก็บ่ได้การนอนเหนือเปลือกตมก็บ่ได้การบ่กินข้าวก็ดีการนอนเทิงแผ่นดินก็ดีความเป็นผู้มีกายหมักหมมด้วยธุลีก็ดีความเพียรด้วยการนั่งกระยงก็ดี บ่เฮ็ดให้สัตว์ผู้ยังบ่ลวงสงสัยบริสุทธิ์ได้ดอกว่าซั่นเนี่ยพระพุทธเจ้าเพิ่นฟังเพิ่นสอนไว้เนาะออกเป็นญาติโยมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เฮาก็ลองนำไปยินตรองพินิจพิเคราะห์พิจารณา ทุกสิ่งทุกอย่างพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนพวกเฮาให้รู้จักโตเหตุโตผลนั่นล่ะให้รู้จักเหตุรู้จักผล บ่แม่นว่าเฮ็ดอีหยังไปตามใจมักตามใจชอบทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมันมีผลของมันเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการอีหยังที่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสเนี่ยจึงเป็นหลักการที่ประกอบไปด้วยเหตุไปด้วยผลแต่ละคือจังหลักของปฏิจจสมุปบาทสิ่งนี้มีสิ่งนั้นมันก็มีเพิ่นว่าจังซั่นนะอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยานั่นล่ะที่เพิ่นเว้าญาคู่เพิ่นก็มักนำมาสวดมาสาธยายสู่เฮาฟังให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุนะมันมีผลของมันจังซั่นล่ะเนาะเพราะฉะนั้นเมื่อเฮาฮู้จักจังซั่นให้เฮาฮู้จักในการประพฤติตนปฏิบัติโตอีหยังทุกสิ่งทุกอย่างก็อย่าเอาแต่ใจเจ้าของจังซั่นล่ะเบิ่งความเป็นเหตุเป็นผลทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมันมีผลของมันจังซั่นล่ะเพราะฉะนั้นนี่โอ้หลักคำสอนที่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสเพิ่นสั่งเพิ่นสอนไว้ญาติโยมสมบูรณ์สุขคนล้วนแต่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าเด้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีให้เฮานำไปคิดนำไปยินตรองพินิจพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งและก็สิเข้าใจความเป็นจริงแต่ละรู้จักในการดำเนินชีวิตรู้จักในการประพฤติปฏิบัติรักษากตนกโตชีวิตของเจ้าของ เพื่อว่านี่ล่ะเฮาสิได้พ้อจุดหมายปลายทางของการประพฤติของการปฏิบัติ เมื่อถึงจุดนั้นแล้วเฮาก็ บ่มีความห่วงใยอีหยังแสดงให้เห็นถึงว่าเฮาก็สิได้ประสบพบพ้อหลักธรรมคำสอนอันเป็น สิ่งสำคัญที่สุดนี่ล่ะคือความเป็นพระอรหันต์แต่ความเป็นผู้หลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลายทั้งปวงแม่นบ่ล่ะญาติโยม คือท่านครับเรื่องของปฏิจจสมุปบาทธรรมเรื่องของอิทัปปัจจยตาเพิ่นสอนทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอิทัปปัจจยตานะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมันมีผลของมันนะ คือกันครับที่เพิ่นบอกไว้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างไรเล่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะก็ย่อมมีดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตามจะไม่บังเกิดขึ้นก็ตามธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาคือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้มันจึงเกิดขึ้นตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้นครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจงย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะมันก็ย่อมมีดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุดังนี้แลธรรมธาตุใดในกรณีนั้นอันเป็นตถตาคือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตาคือความไม่ผิดจากความเป็นอย่างนั้นเป็นอนัญญถตาก็คือความไม่เป็นไปโดยประการอื่นอิทัปปัจจยตาเป็นอิทัปปัจจยตาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทคือธรรมอันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นเห็นว่าละญาติโยมเนี่ยเพิ่นสั่งเพิ่นสอนไว้อยู่ในหลักของอิทัปปัจจยตาเนาะบางเทื่อยักษ์อู้เพิ่นจะนำมาสวดมาสาธยายเด้ เกิดขึ้นในส่วนของภพชาติที่ยังต่างๆเพิ่นก็สิเว้าเพิ่นก็สิสอนไปจังซี่ล่ะเนาะนะเห็นบ่ล่ะลองเบิ่ง พินิจพิเคราะห์เบิ่งในเรื่องของชีวิตของพวกเฮาจังซี่ล่ะโอ้ยเนาะความเปลี่ยนแปลงความเป็นไปของชีวิตเบิ่งที่ล่ะวันเวลามันก็กลืนกินชีวิตของเฮาไป นี่ล่ะบ่ได้หยุดบ่ได้ยั้งคือกันได้เนาะเวลาและวารีไม่ได้มีจะคอยใครเรือเมล์และรถไฟก็ต้องไปตามเวลาโอ้เอและอืดอาดมักจะพลาดปรารถนาพลาดแล้วจะโศกาอนิจจาเราช้าไปนี่ล่ะเพิ่นจึงบอกว่า ความลับของชีวิตของแต่ละคนแตกต่างกัน ชีวิตทั้งชีวิตพยาธิโรคภัยไข้เจ็บกาลการเวลาเทหะนิเกปนะสถานที่เป็นที่จิมร่างกติตายแล้วสิไปไสอีหยังต่างๆจังซี่ พวกเฮาก็บ่ฮู้เนาะญาติโยมสุปุโสคอน ชีวิตตั้งชีวิตเราเลือกไม่ได้ว่าจะอยู่บนโลกนี้กี่ปีนี่แหละญาติโยมสุปุโสคอน เฮาบอกได้บ่ว่าอายุของเฮามันสิจักปีสิอยู่ตั้งโลกนี้สิ้นอายุไขเหลือเวลาอยู่เท่าใด มันก็บ่มีผู้ใดฮู้มันเป็นความลับอย่างหนึ่งอย่างนั้นนะญาติโยมเพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่นจึงบอกว่าโอ้ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยเราก็ไม่รู้พยาธิโรคภัยไข้เจ็บบ่ฮู้ว่าสิจาก ไปด้วยโรคอันใดจังซั่นล่ะญาติโยมสุโปโสคอนโรคภัยไข้เจ็บตัวเมื่อเนี่ยมันก็เกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างกาละการเวลาเป็นสิ่งที่เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิจากโลกนี่ไปเวลาใดจังซั่นล่ะ ทั้งที่มื้อวันมันก็มีเพียง7วันเวลาก็มีเพียง24ชั่วโมงแต่ว่าก็บ่ฮู้เวลาที่สิ ดับไปเช้าสายบ่ายแลงเฮาก็ว่าบ่ได้แม่นบ่คือจังกับเพิ่นเว้าไว้นั่นล่ะ เห็นหน้ากันเมื่อเช้าสายตายสายอยู่สุขสบายบ่ายม้วยบ่ายยังรื่นเริงกายเย็นดับชีพแพเย็นอยู่หยอกลูกด้วยค่ำมวยอาสันเนี่ยล่ะบ่ฮู้คือกันเทหะนิเขปนะสถานที่ทอดล่างเฮาก็บ่ฮู้คือกัน บ่ฮู้ว่ามันสิไปจบหม่องใดแม่นบ่คติตายไปแล้วสิไปเกิดในสวรรค์หรือในนรกหรือว่าหม่องใดๆสิไปเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นเดรัจฉานก็บ่มีทางฮู้คติล่วงหน้า แต่ว่า มันก็ยังว่าล่ะญาติโยมสุโปโสกัน เสื้อพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าจิตเตอสังกิริเถสุคติปาติกังขาเมื่อจิตบ่เศร้าหมองคือผ่องใสก็หวังได้ว่าสิไปสู่สุคติจังซั่นล่ะเนาะเพราะฉะนั้นนี่ให้ฮู้จัก ในการประพฤติปฏิบัติรักษากตนกโตญาติโยมเนาะฮู้จักในการบริหารจัดการกตนกโตเนี่ยล่ะชีวิตทำคุณงามความดีคือจังกับที่เฮาเฮ็ดนี่ล่ะฮู้จักอยู่ว่าวันเวลามันหมุนเวียนเปลี่ยนไปมันเกินกินชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาทำก็คือคุณงามความดีเนี่ยล่ะ มันเห็นล่ะความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันมีแม่นบ่ล่ะญาติโยมเพราะฉะนั้นนี่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยล่ะเมื่อแนมเห็นความเป็นจริงของชีวิตจังซี่เฮาก็สิได้บ่ประมาทในการดำเนินชีวิตอย่าประมาทแม่นบ่ล่ะอย่าประมาทว่ามื้อนี้เฮายังแข็งแรงอยู่ ผู้ใดสิฮู้บ้างว่ามื้ออื่นมันสิเป็นจังไดเนี่ยล่ะพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้เบิดเด้อัจเจวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวเร่งทำความดีเสียแต่มื้อนี้ไผสิฮู้บ้างว่ามื้ออื่นความล้มหายตายจากมันสิมาเยี่ยมยามหรือบ่เมื่อมีลมหันใจอยู่ให้เฝ้าเฮ็ดให้เฝ้าทำคุณงามความดีให้กับเจ้าของญาติโยมโสโปโสกันให้ทำเนี่ยล่ะทำคุณงามความดีเนี่ยล่ะ สร้างคุณงามความดีเนี่ยล่ะวันเวลามันผ่านไปโอ้ยผ่านไปไวแท้ๆเนาะ เดือนธันวาคมญาติโยมสุปุโสคอนเบิ่งทีละเดือนสุดท้ายของปี 2566 เลยเด้เนี่ยณปัจจุบันนี้ขณะที่ท่านเจ้าคุณกำลังนั่งเบ้านั่งจาสู่ญาติสู่โยมฟังแบบสดๆกันเนี่ยกันนี่ล่ะวันนี้ก็วันที่4แล้ววันที่4เดือนธันวาคมแล้วเบิ่งทีละเวลาวาลีมันสิค่อยถ่าเจ้าสบเบิ่งนับไปเหลืออีกจักมื้อล่ะเหลืออีกจักมื้อบ่พอ30มื้อเด้แม่นบ่ล่ะ เบิดปี 2566ล่ะปี 2567มาฮอดมาถึงแล้วได้เบิ่งเนี่ยนะนับเวลาถอยหลังไปเขาดาวไปนี่ล่ะเข้าดาวก็คือทบทวนชีวิตอีหยังที่เฮายังบ่ทันได้เฮ็ดบ่ได้ทำจังซั่นนะอะไรที่เราทำแล้วอะไรที่เรายังไม่ได้ทำชีวิตที่ผ่านมาเป็นจังไดล่ะมันดีมันงามบ่ญาติโยม สูตรของคนเกิดเป็นคนคนให้ทั่วปากไม่ล้นก้นไม่รั่วชั่วไม่เอาเมาไม่มีนี่คือคนเฮาได้เฮ็ดได้ทำหรือยังเฮามีธรรมะอีหยังอยู่ในดวงจิตดวงใจของเฮาหรือยัง เสียสละสามัคคีมีสัจจะมีวินัยใจเยือกเย็นเป็นบัณฑิตจิตสู่ตายไฟทิฏฐิดำริชอบกอบกุศลผลอันนั้นเฮาเฮ็ดเฮาทำหรือยังนะขยันเอาการงานสะอาดฉลาดรอบคอบชอบระวังตั้งใจตรงทรงศีลธรรมนำทางถูกปลุกสติดำริชอบกอบเอาเพชรเด็ดไปเลยเฮาได้เฮ็ดได้ทำหรือยังเฮามีธรรมะพวกนี้อยู่ในหมักหัวใจเฮาบอกตลอดเวลา365วันเนี่ยตอนนี้มันผ่านไปแล้วเนี่ย330กว่าวันแล้วญาติโยมสุปุโสกันเนาะเหลืออยู่บ่จักมือได้เนาะเหลือบ่จักมือบ่ฮอด30มื้อซ้ำเนี่ยเพราะว่าเบิ่งที่ล่ะเดือนธันวาคมมี31วันจังซี่นะ เฮาก็เนี่ยนี่ล่ะเหลือเวลาในปี 2566อยู่บ่จักมือเด้ญาติโยมเนาะเรามีไหมความเสียสละ สามัคคีมีสัจจะมีวินัยใจเยือกเย็นเป็นบัณฑิตจิตสู้ตายคลายทิฏฐิดำริชอบกอบกุศลผลอานันต์มีบ่ขยันเอาการงานสะอาดฉลาดรอบคอบชอบระวังตั้งใจตรงตรงศีลธรรมนำทางถูกปลุกสติดำริชอบกอบเอาเพชรเด็ดไปเลยมันมีบ่ สูตรของความเป็นคนเป็นอย่างไรเฮาเป็นคนสมบูรณ์บ่เกิดเป็นคนคนให้ทั่วปากไม่ล้นก้นไม่รั่วชั่วไม่เอาเมาไม่มีนี่คือคนมีบ่เจตนาทบทวนทบทวนเด้อทบทวนเด้อท่านเจ้าคุณพาทบทวนแต่มันบ่มีก็เอาคอยเฮ็ดคอยทำไป ญาติโยมตุปุโตกันเนาะให้คอยอดคอยแง่นคอยแล่นคอยไป อย่าได้ถอยหลังกลับเต้าขึ้นข้าขันให้คอยตักคอยตอนที่เห็นตอนแกงปลาให้คอยวิทย์คอยสาอย่าสู่เศร้าว่างไว้ขั้นหักเป็นตายามให้ทำกินเป่าฟังอย่าได้นั่งเข้าเมามั่วเว้าบ่ดี คันสิอ้ออมจำอย่าสิใส่น้ำหลายมันจักใสจริงเล่งสิบ่เป็นตาจำคันแม่นปั้นแล้วจำอย่าเฝ้าจุ่มลงเลิกมันจะเสียคำกินขาดค่าคำเขาเจ้าอย่าเฝ้าหีบห่อนให้ค่อยกอมเอาเย็นให้ค่อยบำเพ็ญเพียรสืบแปลงดอกย่ามแก้นให้ค่อยขึ้นค่อยแก่ค่อยแก่ค่อยดึงให้ค่อยพุดค่อยขนค่อยค้นค่อยคำให้ค่อยทำค่อยสั่งอย่าว่างใจค่อยแลนให้ค่อยอดค่อยแง่นมันสิได้ดอกตอนค่ำ